ปกติในการซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้านะครับ เพื่อความปลอดภัย เราก็จะ off breaker เพื่อตัดระบบไฟฟ้าออกครับ แล้วใส่ลวดเข้าไปในรูเล็กๆ ตรงก้านโยกของเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็อาจจะติด tag เพื่อให้ทราบว่ามีการซ่อมบำรุงระบบไฟฟ้าอยู่ เพื่อป้องกันการ on เบรกเกอร์โดยไม่ตั้งใจครับ เช่นกันนะครับ ถ้าหากเราใส่ลวดคั่นเบรกเกอร์ขณะที่ on เบรกเกอร์ไว้ เบรกเกอร์ยังสามารถทริปได้อยู่หรือไม่ และคลิปนี้จะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆครับ ต่อไปเรามาลองทดสอบกับเบรกเกอร์กันไฟดูดไฟรั่วชนิด RCBO แบบ 2 pole กันนะครับ เบรกเกอร์กันไฟดูดไฟรั่วชนิด RCBO นะครับ จะมีคุณสมบัติในการตัดวงจรเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ ตัดวงจรเมื่อกระแสไฟฟ้าเกินพิกัดของเบรกเกอร์ได้ และตัดวงจรเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วได้ครับ เรามาลองทดสอบกรณีที่หากเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วโดยใช้เครื่อง test RCD ในการจำลองกระแสไฟฟ้ารั่ว ว่าเบรกเกอร์นั้นจะทริปได้หรือไม่หากก้านโยกของเบรกเกอร์ค้างอยู่ในตำแหน่ง on ครับ เมื่อกดปุ่มที่เครื่อง test RCD นะครับ เพื่อนๆจะได้ยินเสียงดังจากเบรกเกอร์ครับ และเมื่อดึงลวดออกนะครับ ก้านโยกของเบรกเกอร์ก็จะตกลงมายังตำแหน่ง off ครับ จากการทดสอบนี้นะครับ แสดงว่าเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วเกินพิกัดของเบรกเกอร์ที่ตั้งค่าไว้ กลไกภายในของเบรกเกอร์ RCBO นะครับ ก็สามารถตัดวงจรภายในเองได้ แม้ก้านโยกของเบรกเกอร์นั้นถูกดันค้างไว้ในตำแหน่ง on ครับ ต่อไปนะครับทำการทดสอบการลัดวงจรกับเบรกเกอร์กันไฟดูดไฟรั่วชนิด RCBO แบบ 2 pole ครับ โดยผมใช้สวิตช์ทางเดียวนะครับ เป็นจุดลัดวงจรระหว่างสายไลน์และสาย neutral ครับ เมื่อกดสวิตช์เพื่อลัดวงจรนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงดังออกจากเบรกเกอร์ครับ ลองใช้ไขควง test ที่ขั้วทางด้านไฟออกก็จะไม่มีไฟนะครับ และเมื่อดึงลวดออกนะครับ ก้านโยกของเบรกเกอร์ก็จะตกลงมายังตำแหน่ง off ครับ จากการทดสอบนี้นะครับ แสดงว่าเมื่อเกิดไฟฟ้าลัดวงจร กลไกภายในของเบรกเกอร์กันดูด RCBO ก็สามารถตัดวงจรภายในเองได้ แม้ก้านโยกจะถูกดันค้างไว้ในตำแหน่ง on ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ